แล้วตื่นเต้นไหมเวลาเจอพวกพี่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วทำไงก่อนออกมาจากไข่ทำให้หายตื่นเต้นทำไง ก่อนแม่
กอดแม่
จริงจำได้ไหมตอนตัวเองเด็กๆเด็กๆออกงาน
จำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะ
จำไม่ได้
ตอนที่หัวล้านๆนะผมมีประมาณสามเส้นจำได้ไหมคะตอนนี้ผมเยอะแล้วนะคะ
ไม่ไม่เป็นไม่ใช่สาม
ไม่ได้สามเส้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นนางตื่นเต้นนิดนึงเพิ่งจะแปดขวบ
ใช่ใช่ เออเป็นความเขาโตกันไม่
ทำยังไงคะรู้สึกว่าตัวเองโตยังคะหรือยังเป็น
โตยัง
baby ของมาม่าอยู่ baby แต่ว่าก็เราก็รู้สึกว่าเขาก็เริ่มโตแล้วดูดิสูงจะเท่ากิฟแล้วนะเมื่อกี้ยืนบนบนเวทีกิฟยังคิดในใจตายแล้วนี่ขนาดฉันใส่ส้นสูงแล้วลูกก็อยู่ครึ่งหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่จะเป็นน้องแล้วตอนนี้
<laughs> จะเป็นน้องแล้วค่ะ
น้องสาว
เออ
น้องสาวเขิน
พี่กิ๊บเบลตอนนี้เราเรารับงานคือรับงานเยอะขึ้นไหมคะลูกลูกก็โตแล้ว
คือจริงๆตอนเนี้ยก็เริ่มเริ่มเยอะเริ่มเยอะขึ้นแต่ว่าเออก็ยังคงเอาที่บ้านเอาลูกเป็นหลักก่อนแต่ว่าตอนเนี้ยก็ปีเนี้ยจะมีโปรเจกต์อะไรรับรายการรับอะไรอ่ะค่อนข้างเยอะขึ้นแต่ว่าก็ยังมีคนแบบน่ารักมากแบบติดต่อละครติดต่ออะไรให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ก็ยังไม่ say
ละครอาจจะใช้เวลาเยอะเกินไปหน่อยนึงเดี๋ยวแบบตอนนี้ด้วยเป่าเริ่มโตแล้วแบบเป้ก็คือเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึง
ลูปลูปความเป็นแม่มันเริ่มเข้าที่เข้าทางหรือยังสำหรับลูกสองคนที่แบบ
จริ
โตกำลังโต
งจริงๆมันก็ กิฟชอบกับการเป็นแม่เนาะอันนี้กิฟบอกก่อนกิฟเป็นคนที่ happy กับการเป็นแม่มากกับการเป็นภรรยากิฟชอบมากแล้วก็ จริงๆคือรู้สึกว่าความสุขของเรามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยงานที่รับก็เป็นการทำเอาสังคมเป็นการ
เหรอ
เป็นการทำเอาสนุกไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือทำงานรับอะไรก็ตามก็
เขาเอาสนุกเหรอ
เอาอะไรอย่างนั้นอย่างนั้น
นิดหน่อย
<laughs> ใช่ไหมคะ
เอาสังคมเยอะไม่ได้ก็ต้องมีค่าเทอมลูกด้วยอะไรด้วย
เออใช่ก็ทำแบบเอาสนุกเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำที่เราชอบที่เราทำเหมือนที่กิ๊บบอกเหมือนรับพรีเซนเตอร์ก็รับที่แบบ ตรงกับบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อยากหน้าอยากหน้าชอบไหมลูก
ชอบปะคะ
ทำไหมคะ
ชอบไหมคะทำงาน
ชอบไหมคะคริสพอคะชอบการแสดงหรือชอบแบบเต้นชอบ
ชอบ การแสดง
ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ช่างเต้น
ชอบเต้นค่ะ
นี่ อาจจะเจ๊เป่าก็จะเต้นโชว์ด้วยนะคะวันนี้
เฮ้ย หลุดหน้าเปาๆหน่อยดิ
ได้
ไม่ต้องกดแล้วไม่ต้องกดแล้วอ่านมาแล้ว
เออ
คือจริงๆกิฟจะบอกว่าบ้านเราไม่ค่อยแบบ คือเราแล้วแต่เขาเนาะแต่ว่าก็ดูเหมือนสองคนอาจจะแบบชอบเต้นชอบอะไรอย่างงี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็กิจกรรมเยอะอย่างที่บอกก็มีทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าช่วงเนี้ยเหมือนเปาก็จะแบบว่า
มันไม่หลุดโฟกัสเหรอเวลา อะไร ไม่หลุด ถ้าข้างในข้างหลังไม่เวอร์ อยู่อย่างเงี้ยไม่หลุดแต่เห็นหน้า
เรียนเต้นเรียนร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เริ่มมีบ้าง
แล้วถ้าเขาสนใจอย่างเงี้ยค่ะอยากจะทำให้ส่งให้ต่ออย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยจะหลุดแล้วตอนหันไม่เห็นหน้าใคร
แล้วแต่เขาเป็นไงคะถ้าคุณถ้าคุณ
พร้อมทำงานไหม
เนี่ยกด
สนใจเอ่อเต้น
ไปไหน
เนี่ยเนี่ยจะหลุดแล้วตอนเนี้ย
คุณชอบเต้นชอบร้องเพลงเอ้ยเขียนอะไรพิมพ์ดีๆค่ะ
ไปไหนกันวะ
โอเค คุณชอบเต้นชอบร้อง
จะมา
คุณชอบเต้นคุณชอบร้องเพลงคุณอยากเป็นไหมคะอยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักแสดง
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะก็ฝึกไปก่อนค่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วลูกสาวสองคนอ่ะต่างแบบแต่ละสไตล์เหมือนกันไหม character
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เนี่ยพี่พี่ดูออกไหมพี่ลองตัดภาพดู อ่ะพี่ลองตัดภาพดูเป่าเป่าตอนเด็กๆเป็นยังไงก็อย่างนั้น
เพราะว่า เป่าเป่าเออ อ๋อส่วนเป่าเป้ก็
เออดุกดิกดุกดิกยังไงก็เป่าเป้ก็จะเป็นแบบ
หวานหวาน
princess princess หน่อยก็จะเป็นอย่างนั้นพี่สักพี่กับน้องจะต่างกันนิดนึงเขาจะแบบคนนึงสนุกแสบซ่าอีกคนนึงก็สนุกเออสนุกแบบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยคือคือเปาเขาจะค่อนข้าง
เออ
energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบเด็กกิจกรรมเด็กอะไรอย่างเงี้ยเป่าเป้
เออ แล้วเป่าชอบแกล้งน้องเหรอ
ชอบไหม
อุ้ย
สนุก
สนุก
เออสนุกทำไมชอบแกล้งน้องลูก
เวลาน้องร้องเวลาชอบเห็นน้องร้องไห้มันตลก
เอา แล้วแม่ทำไงเวลาแกล้งน้อง
หน้าเป่าเป้ตอนร้องไห้คือตลก
ไอ้ไอ้ลองรีวิวหน้าเป่าเป้เออ
น่ารักใช่ไหมเอ็นดูเขาใช่ไหมคะ ใจเย็นใจเย็นนะ ใจเย็นนะโอ้โหเต็มตีมากแล้วแล้วแม่ทำยังแล้วแม่ทำยังไง
แล้วแม่ทำไงคะ
แล้วแม่ทำยังไงคะ แม่ดุว่าไงคะแม่บอก
แม่ดุว่า
อย่าทำน้องแล้วหยุดไหม
ไม่
พูดเพราะๆค่ะ
แต่ไม่กลับ
เออกิ๊บก็บอกเขาว่าเออไปคุยกันเองบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่บางทีพี่น้องกัน
เออ
ใจเย็นนะ sugar rush แล้ว เอาพี่คริส
เออ
จำป้าคริสได้ไหมที่แม่ให้ดูว่าที่ว่าแชร์รูปที่หน้าเหมือนหนูจำได้ไหมที่แม่ให้ดูรูปตอนนั้นเหมือนเนาะ
เหมือน
เหมือน
เหมือนเลย
เหมือนเนาะ
ไม่เหมือน
โครงเดียวกัน
จำไม่ได้
พูดเพราะๆค่ะเหมือนไหมคะ
ไม่ไม่รู้ค่ะไม่เคยเห็นค่ะ
หนูจำไม่ได้ใช่ไหมแต่กิ๊บว่าคล้ายคล้าย
เออ
กิ๊บชอบคุยกับพี่คริสตลอดว่าแบบ คล้าย อะไรนะคะ
เหมือนเหมือนพี่คริส
ป้าคริสหอวัง ไม่ดูค่ะ เดี๋ยวให้มาม่าพูดก่อนพี่คริสเอ่อจะหน้าคล้ายเป่ามากแล้วก็จริงๆกิ๊บรู้สึกว่าถ้าเป่าหน้าคล้ายพี่คริสจริงๆเราจะโล่งใจมากเพราะว่าพี่คริส
เออ
เออ
เขาสวย
สวยมาก
เออ
แล้วจริงๆพี่คริสน่ารักมากเขาจะชอบส่งรูปเขาตอนเด็กๆมาให้กิ๊บดูตลอดนี่นี่รูปนี้ฉันเจออีกแล้วกิ๊บอีกรูปหนึ่งฉันว่าอันนี้ก็เหมือนหรือเวลาเปาลงรูปอะไรอย่างเงี้ยพี่คริสก็จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้คล้ายมากเดี๋ยวฉันหารูปให้ดูอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
อ๋อ เหมือนนะ
แล้วตอนนี้คือกลายเป็นเรื่องดีที่คุณแม่แบบสบายใจแล้วลูกโตมาสวยแบบประคิดแน่นอน
มาก ไม่เป็นไรเลยแบบไหนก็สวยใช่ไหมคะแล้วแต่ลูกเลย
แบบไหนก็สวย เอ้ย
ยังไงก็ได้โตขึ้นให้ลูกไอ้นั่นเลยแต่ว่าเหมือนพี่คริสก็น่ารักไงน่าเอ็นดูเนาะ
อ่ะแล้ว
ป้าเขาก็เอ็นดูเขาใช่ใช่ใช่
แล้วนี่
ขายของขายของ
เราแปดขวบแล้วเราต้องยืนเราต้องยืนนิ่งๆหน่อย
เออ
เออเรียบร้อย
เรานิ่งๆเออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนิดนึง
ช่วงนี้คุณพ่อเขากลับมาเนาะ
ร้อนมาก ค่ะช่วงนี้ก็บี้ก็ไปไปกลับกลับเขาคือตอนนี้มันไม่ได้ปิดประเทศแล้วเนาะเขาก็แบบเพิ่งกลับมาจากถ่ายงานก็ก็กลับมาเมืองไทยมีงานก็บินไปสองสามวันถ่ายเสร็จก็กลับมาอะไรเงี้ยนางก็ไปไปมามา
อ่าฮะ
นางอยู่เมืองไทยบ่อยนะคะช่วงนี้
record อยู่ไหน
จ้างงานได้
จะงานได้
จ้างงานด้วยนะ
แต่ไม่มาอย่าลืม record
หลายคนนึกว่านางไม่อยู่บางทีนางก็อยู่บ้างไม่
ป๊าป๊าจะตื่นนานมาก
ออกกว่าป๊าป๊าจะตื่นนานมากเลย
ป๊านอน
บอกเรื่องป้าไปเลยตอนนี้
ขายพ่อแล้วค่ะขายพ่อค่ะ
ป๊าป๊าตื่นสายไม่ได้ลูก
ป๊าป๊าทำงานดึกเหรอลูก
ป๊าป๊าลองทำเพลง
เออ
ดีดี
แต่ว่าตอนนี้คือโฟลว์แล้วใช่ไหมคะ
ก็
งานทั้งสองคนแบบบินไปบินมา
ใช่ใช่คือจริงๆตอนนี้ก็มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นคือพอเขาทำงานที่จีนเสร็จกลับมาก็มีเวลามาพักอยู่กับครอบครัวพอมีงานก็บินไปใหม่อะไรเงี้ยไปไปกลับกลับรับสองที่
แต่
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็กลับมาบ่อยขึ้น
แล้วเวลาป๊าป๊าอยู่บ้านดูแลป๊าป๊าไงคะป๊าป๊า
พูดดีๆนะคะลูก
ตาโตแล้วลูก
เออดูแลป๊าป๊าไงเวลาป๊าป๊า
ป๊ากลับมาดีใจไหมคะ
เข้า
แล้วหนูดูแลป๊าหรือป๊าดูแล
เออมึงดังอยู่วะ
บอกพี่ไม่ได้ใช้ไมค์เหรอใช้ไมค์ของกล้องอ่ะ เกินไปใช้ไมค์ของกล้อง
ซื้อตัวนี้ได้แล้ว
เอาไปเรียนไปทำอะไรใครพาไปคะ
เก็บเสียง บอกว่า
สัมภาษณ์ใช้ไมค์ของกล้องก็เกินไปแล้ว
เอา
อ่าเขากลัวเสียใจก็จะบอกใจดีเท่ากัน
พอแล้วมั้ง
ใจนะที่หนูมาออกอีเวนต์แต่อย่าบ่อยนะ
กู
แม่ขายคนลูกขาย
นางซนไงไม่ใช่นางซนไงนางก็แบบว่าเราก็แบบอยากให้นางเป็นตัวเองแหละแต่ว่าพอเวลาแบบมาออกงานเนี้ยมันมี sequence งานที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็โอ๊ยแล้วก็เหนื่อยเออปาก็จะดีดนิดนึงเพราะว่าจะมีน้ำตาลเติมน้ำตาลมา energy มา boost boost energy แบบพี่เบิร์ดก็ boost boost energy เด็กตกลงยังไงก็ก็บอกว่าพูดเพราะๆแล้วก็เอ่อทำทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็เดี๋ยวอยากได้อะไรเงินที่ได้ก็เดี๋ยวลองดูจะซื้ออะไรก็เดี๋ยวว่ากันอะไร
เป่าเปาเงินวันนี้จะเอาไปซื้ออะไรคะลูก
กบรรเลง
ำลัง
พูดดีๆค่ะเวลาตอบคนเนี่ยเราเรียนมาแล้วเวลาตอบคนเราต้องพูดยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
มีอะไรที่อยากได้ไหมคะตอนนี้ ไม่รู้ค่ะ
แม่ให้ไหม
ไม่
ไม่รู้เลยใช่ไหมคะเอากระโปรงลงนิดนึงค่ะเปิดกระโปรงแล้วค่ะ
เสียงเข้า
ค่ะ
คือชัตเตอร์ที่ดังไม่เข้า
อะไรทำงานมึงดิหู
พี่ว่าเป็นไง
อยู่ไหน
กูใช้ทิป
เนาะ
ใช้ทิป
อาจจะแบบบางทีบางที
รางวัล
ว่าผู้ชายพอแบบโตขึ้นเรื่อยๆอาจจะแบบดูดีแล้วก็บางทีนางไปจีนไปอะไรด้วยนางก็จะแบบยิ่งขาวออร่าอะไรของนางใหญ่เลยก็ดีใจค่ะมีสามีเด็กค่ะดิฉันเลือกมาแล้วเลือกมาแล้วเลือกมาแล้ว
ภรรยานี่มันมีความห่วงสามีขึ้นไหมคะ
เออ
ไม่ไม่ห่วงค่ะเพราะคนที่ห่วงลูกก็คือเอ่อคนนี้ค่ะเขาเป็นคนห่วงพ่อ
เพื่อ
พี่เบายืนดีๆค่ะ
ที่ถ่ายในห้อง
ห่วง
ห้องสีเขียวเหรอ
ห้องมืดห้องมืดใส่ในห้อง
มาก
มันเป็นเอฟเฟกต์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ป๊าหล่อ
มันต้องแกะออกอีกชั้นนึง
สะบัดยังสะบัดยัง
เขาให้กำลังใจพ่อเขาตลอดเปาเขาเป็นสาย support
ที่ไหนนั่นล่ะคนไหน
ชอบให้กำลังใจ
มึงอยู่ทุกที่มันดีนะ
ป้ากลับมาให้อะไรลูก
อยู่มอเดียวกูปะเนี่ย
ค่ะตายละหารกันด้วยหารกันด้วยมามาให้ให้ด้วยกันไงหารกันให้อะไรไปพูดไปสิมามาให้อะไรไปรองเท้าอะไรคะ
คุยตั้งแต่
โรลเลอร์เบดโรลเลอร์เบดค่ะให้โรลเลอร์เบด
แล้วใส่หรือยัง
ใส่ยัง เราเป็นยังไงคะอาการเป็นยังไง
อาการตอนนี้เป็นยังไง
อาการเป็นยังไงคะเขินเหรอหรือว่ายังไงเขิน
เขิน เออ
โถ
มีงานหน้ามาอีกไหม
ไม่ มีงานหน้าออกอีกไหมคะหาเงินอีกไหมคะรับไหมคะ รับไหมคะลูก
รับค่ะ
ถ้าไม่ไม่ตอบท่านี้ค่ะเราทำยังไงคะรับไหมคะหรือไม่รับหรือว่าคิดก่อน คิดก่อนโอเคคิดก่อนโอเค
อ๋อ
แม่น่ารักนะ
ขอบคุณนะคะ
แต่สามารถจ้างได้แต่คุณแม่เป็นคนจัดแจงได้
จ้างได้
จ้างได้ดูก่อนดูก่อนว่าเออว่าตรงไหมตรง type ไหมยากยากเกินไปหรือเปล่าถ้าไม่ยากเกินไปตรง
อ๋อ จ้างได้แต่ดูก่อน อ๋อ อ๋อ
type ได้อยู่
เออ
แต่ถ้าต้องบังคับมากอะไรมาก
ก็เหนื่อย
เลือกลองเลือกบ้านอื่นดูก่อนได้
บ้านที่ control ได้กว่านี้
บ้านที่ control ได้กว่านี้บ้านนี้คือคือประมาณหนึ่งได้ประมาณหนึ่งเออ
เออ จ้างได้แต่ขอดูก่อน
ขอดูก่อนว่าเออตรง type ไหมเงินก็อยากได้ลูกก็บังคับยากเออเราต้องคิดดูหน่อยใช่ค่ะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ